สวัสดีครับ ผมชื่อปอนะครับ เมื่อก่อนผมทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง ในตัวจังหวัดทางภาคอีสาน ผมเคยมีแฟนคนหนึ่งครับ ซึ่งเราสองคนทำงานคนละที่กัน นกแฟนของผม เธอทำงานเป็นเซลล์ขายรถ ของศูนย์รถแห่งหนึ่งในตัวเมือง และแฟนของผมเองก็ไม่ได้สวยอะไรมาก แต่เธอเป็นคนที่จริงใจ จนทำให้ผมตกหลุมรักเธอในที่สุด ก่อนที่พวกเราจะรู้จักกัน ตัวผมเองก็ถือว่าเป็นคนที่มีนิสัยเพลย์บอยคนหนึ่งเลยครับ กินเที่ยวสารพัด เงินเก็บก็แทบจะไม่มี จนกระทั่งผมได้มีโอกาสเป็นตัวแทน ติดต่องานกับบริษัทที่นกทำงานอยู่ ซึ่งนั่นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมเลยครับ แรกๆผมก็แอบหยอดแบบทีเล่นทีจริง แต่เธอไม่เล่นด้วย หลังจากนั้น ที่ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อจีบนกอย่างจริงจัง เธอเองก็คงใจอ่อน จนตกลงเป็นแฟนกับผมในที่สุด พวกเราคบหากันได้ไม่นาน ราวๆสามเดือน ก่อนจะตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกัน ด้วยความที่อายุของเราสองคนไม่ห่างกันมากนัก ชีวิตประจำวันของเราทั้งคู่จึงเหมือนกันครับ ตอนเช้าแยกกันไปทำงาน พอตกเย็นก็จะกลับมากินข้าวด้วยกัน และใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เราอยู่กินกันมาเรื่อยๆ ก็ได้มีคุยเรื่องแต่งงานกันบ้างประปราย ซึ่งผมเองไม่ได้ติดอะไร เพราะคิดว่าจะไปสู่ขอนกตามประเพณีอยู่แล้ว ชีวิตของพวกเราดูกำลังจะไปได้สวย จนกระทั่งมามีเรื่องเกิดขึ้นเสียก่อน มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ที่ทำให้ทั้งผมและนกทะเลาะกันไม่เว้นวัน ซึ่งต้นเหตุมาจากผมไปงานเลี้ยงที่บริษัท แล้วกลับห้องดึกดื่น นกเลยเช็คโทรศัพท์ของผม แล้วเห็นข้อความที่ผมคุยกับลูกค้าผู้หญิง เธอไม่พอใจมากที่ลูกค้าส่งข้อความมาบอกฝันดีกับผม และผมเองก็พยายามอธิบายกับเธอไปแล้ว แต่ไม่ได้ผล นกเริ่มตั้งแง่ไม่ดีกับผม ด้วยเพราะอดีตที่ผมเองเป็นคนเจ้าชู้ หลังจากวันนั้น เธอก็เปลี่ยนเป็นคนที่ชอบจับผิด คิดมากและตึงเครียดตลอดเวลา ช่วงนั้นผมเองก็ทำงานเยอะขึ้น จนมีเวลาให้เธอน้อยลงด้วย ผมจำได้ดีว่าวันนั้นผมเหนื่อยมาก นกก็เอาแต่ร้องไห้แล้วถามผม ไปไหนมา ทำไมกลับดึกตลอด แอบไปมีคนอื่นใช่ไหม ผมไม่ได้ตอบคำถามออกไป เพราะรู้สึกเหนื่อยจากการทำงาน จนกระทั่งเธอมาดึงแขนผม แล้วเริ่มเอากำปั้นมาทุบตามตัวของผม มันไม่ได้รุนแรงมากหรอกครับ แต่เวลานั้นก็ทำให้ผมหงุดหงิดได้ไม่น้อย ผมเลยเผลอผลักเธอจนล้ม หลังจากเหตุการณ์นั้น ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ยิ่งแย่ลง และทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆทุกครั้ง ประมาณ สองสาม วันถัดมา หลังจากเหตุการณ์ที่ผมผลักเธอ ที่บริษัทของผมก็มีงานเลี้ยงฉลองกันอีกครั้ง ผมเองก็ต้องอยู่ร่วมงาน จนทำให้กลับห้องดึก เมื่อผมกลับมาถึงห้อง เธอก็โวยวายใส่ผมยกใหญ่ ทำไมโทรหาไม่รับสาย โทรไปตั้งหลายครั้งแล้ว ทำไมไปกินเหล้าถึงไม่ยอมบอก ผมพยายามอธิบายถึงงานเลี้ยงที่บริษัท แต่เธอก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งเราสองคนทะเลาะกันรุนแรงขึ้น ตัวผมเองจึงเริ่มทนไม่ไหว เพราะนกงี่เง่าเกินไป แถมยังขว้างปาทำลายข้าวของในห้อง ซึ่งตอนนั้นมันก็ดึกมากแล้ว ห้องข้างๆก็ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผมพยายามดึงเธอมาสงบสติอารมณ์ แต่เธอกลับอาละวาดจนหัวผมแตก ผมยอมรับเลยครับ ว่าเหลืออดจริงๆในตอนนั้น สุดท้ายผมก็เลยตัดสินใจขอเลิกกับเธอไป หลังจากวันนั้น นกก็ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ด้วยกัน ผมเองก็ไม่ได้รั้งเธอเอาไว้ เพราะทนเธอไม่ไหวแล้วจริงๆ แต่ถึงจะเลิกกันไป นกก็ยังพยายามโทรหาผมอยู่ตลอด เธอมักจะพูดว่าผมขอเลิกกับเธอได้ยังไง ไม่รักไม่ห่วงเธอแล้วเหรอ หรือว่าผมมีคนใหม่แล้วจริงๆ ผมวางสายใส่และไม่ยอมพูดอะไรกับเธออีก แม้เธอจะพยายามโทรหาหลายครั้ง แต่ผมก็จะกดวางสายตลอด เช้าวันถัดมา นกมาหาผมที่ห้อง เธอยืนเคาะประตูอยู่นาน จนผมเริ่มรำคาญ เลยเดินออกไปพบเธอ นกกลับมาครั้งนี้เพื่อมาเก็บของออกจากห้องของผม และบอกกับผมว่าเธอจะกลับไปอยู่กับแม่ที่บ้าน ตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้สนใจอะไร เลยปล่อยให้เธอเก็บของของเธอออกไปจากห้อง ส่วนผมก็นั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟา จังหวะนั้น ผมไม่คิดจะรั้งนกไว้เลยครับ ต่างคนต่างก็ไม่สนใจกัน จนกระทั่งเสียงแชทในโทรศัพท์ของผมดังขึ้น นกหันมามองและจ้องผมด้วยแววตาสั่นๆ พอเธอเก็บของเสร็จ เธอก็รีบเดินเอาของไปใส่ไว้ที่หลังรถ ก่อนจะเดินกลับขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งตอนนั้นผมก็กำลังตอบคนในแชท จึงไม่ได้สนใจนก แต่อยู่ๆ นกก็หันมาพูดแขวะผม คุยกับอีนั่นอยู่ละสิ รู้ไหมปอ แกมันคนเฮงซวย ผู้ชายแบบแก ฉันอยู่ด้วยไปได้ยังไงก็ไม่รู้ นกพูดจบก็เดินออกจากห้องไป จังหวะนั้น ผมจำได้ว่าตัวเอง เผลอพูดตอบโต้กลับไปหลายประโยค ทั้งหยาบคายและไม่ให้เกียรติคนที่อยู่ตรงหน้า เราสองคนทะเลาะกันอีกครั้ง และครั้งนี้เธอคงเก็บกดมาก ถึงได้วิ่งเข้ามาทำร้ายผม ผมเองก็ต้องป้องกันตัว เพราะเวลาที่นกโกรธมากๆ ข้าวของอะไรที่คว้าได้ เธอก็มักจะหยิบขึ้นมาขว้างและใช้เป็นอาวุธ ผมรู้ทัน จึงรีบวิ่งเข้าไปจับแขนของเธอเอาไว้ นกใช้จังหวะที่ผมเผลอ กัดเข้าที่มือของผมที่กำลังบีบแขนของเธออยู่ เธอกัดแรงมากจนผมต้องปล่อยมือออก เธอด่าผมส่งท้าย ก่อนจะปาของบางอย่างมาใส่หัวผม ที่ยังมีผ้าก๊อซปิดแผลอยู่ จนผมถึงกับมึนหัว ผมลองเอามือแตะที่ผ้าก๊อซดู ก็รู้ได้ว่าแผลเปิด เพราะเลือดกำลังเริ่มไหล แล้วก็มีเสียงปิดประตูแรงๆ จากนั้นนกก็หายไปครับ ผมไม่ได้แจ้งความหรือเอาเรื่องอะไรต่อ เพราะอยากให้เราจบกันแค่ตรงนี้มากกว่า ผมใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีเธอมาประมาณ สองสาม วัน แรกๆผมก็รู้สึกดีนะครับ ที่ไม่มีใครมาคอยโวยวายใส่ แต่นานวันเข้า ผมเองก็รู้สึกคิดถึงเธอเหมือนกัน ผมเลยตัดสินใจโทรหานก แต่เธอไม่รับสาย แม้จะโทรซ้ำหลายครั้ง ผมพยายามโทรหาเธออยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งคราวนี้ ปลายสายมีการกดรับ ผมดีใจมาก และพยายามพูดกับเธอดีๆ ตอนนั้นผมพูดไปหลายประโยคมากครับ แต่ปลายสายกลับไม่พูดอะไรเลย ผมคิดว่าเธอคงกำลังโกรธผมอยู่ เลยพยายามคุยกับเธอต่ออีก สบายดีไหม เป็นอะไรหรือเปล่า ผมคิดถึงคุณนะ และปลายสายก็ยังไม่มีการตอบกลับ ไปหาได้ไหม ผมอยากขอโทษ ผมอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่เธอก็ยังคงเงียบและตัดสายไป วันนั้นทั้งวัน ผมก็ยังพยายามโทรหาเธอต่อไป ซึ่งเธอก็ไม่รับสาย ผมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยครับ เพราะคิดถึงเธอ อยากให้เธอกลับมา อยากให้เธอโทรมาหา แต่ไม่นาน ตอนกลางดึกคืนนั้น สายโทรศัพท์จากนกก็โทรเข้ามาหาผมจริงๆ ผมดีใจมาก จึงรีบกดรับสาย แต่ปลายสายก็ยังคงเงียบเหมือนเดิม ถึงจะพยายามตั้งใจฟังเท่าไหร่ ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แล้วอยู่ๆสายก็ตัดไป ผมเลยรีบโทรกลับไปอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับมีเสียงตอบกลับมา
ขออภัยค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ กรุณาฝากข้อความไว้หลังได้ยินเสียงสัญญาณ
ผมจึงพยายามโทรอีก สามสี่ ครั้ง จนแน่ใจว่าปลายสายไม่ต้องการจะคุย และปิดเครื่องไปแล้ว ผมตัดสินใจในตอนนั้น ว่ายังไงคืนนี้ ผมจะต้องไปหาเธอที่อพาร์ตเมนต์ให้ได้ เพราะอยากพบอยากคุย เพื่อเราจะได้ปรับความเข้าใจให้ตรงกัน และผมเองก็หวังเอาไว้ลึกๆ ว่าเราจะได้กลับมาคบกันอีกครั้ง แล้วสุดท้ายก็แต่งงานสร้างครอบครัว ตามแบบที่เราสองคนเคยคุยกันไว้ ในขณะที่ผมกำลังจะไปขึ้นรถ พี่สาวของนกก็โทรเข้ามา ผมรีบรับสาย เพราะคิดว่านกน่าจะอยู่กับพี่จ้า และผมก็ได้ยินเสียงพี่จ้าถอนหายใจ ก่อนจะเรียกชื่อผม ปอ เสียงของพี่จ้าฟังดูสั่นเครือ เหมือนกับคนกำลังร้องไห้ ครับ มีอะไรเหรอครับพี่จ้า ปอไม่ได้อยู่กับนกเหรอ เปล่าครับ นก เอ่อ นก นกอยู่ไหนครับพี่ นกเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ปอ พี่ก็เพิ่งรู้ว่านกมันตายแล้ว หลายวันก่อนมันยังโทรหาพี่อยู่เลย บอกว่าจะกลับบ้าน แล้วก็ไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านอีกเลย มันหายไปสองวันแล้ว นี่พี่ก็เพิ่งแจ้งตำรวจไปเมื่อวาน แต่ตอนนี้ ตำรวจบอกว่าเจอนกเป็นศพ ถูกฆ่าปาดคอทิ้งไว้ข้างทาง แล้วรถของมันก็โดนขโมยไปด้วย ผมฟังจบแล้วก็แทบล้มทั้งยืน มันรู้สึกจุกในอก น้ำตามันไหลออกมาเอง ผมโกรธตัวเองที่ไม่มีความรับผิดชอบขนาดนี้ ตอนนั้นผมหน้ามืดตามัว ทั้งโกรธและเสียใจ รีบออกไปขึ้นรถ เพื่อที่จะไปบ้านของนก แต่เมื่อมาถึงที่รถ ผมก็หากุญแจไม่เจอครับ เลยต้องวนกลับขึ้นมาบนห้องอีกครั้ง แล้วอยู่ๆ เสียงโทรศัพท์ของผมก็ดังขึ้น ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็พบว่าเป็นเบอร์ของนกที่กำลังโทรหาผม ความรู้สึกผมในตอนนั้น กลับเปลี่ยนเป็นความกลัวขึ้นมาแทน เพราะพี่สาวของนก เพิ่งจะบอกกับผม ว่านกนั้นได้ตายไปแล้ว แม้ทีแรกผมจะคิดว่าเป็นการล้อกันเล่น แต่เรื่องแบบนี้ ก็ไม่น่าจะเอามาล้อเล่นได้ ถึงจะกลัว แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจกดรับสายของนก มือของผมสั่นไปหมด และพยายามพูดกับอีกฝ่าย นก อยู่ไหน ผมอยากเจอ บอกผมสิ ว่านี่แค่ล้อกันเล่น ผมหยุดนิ่งเพื่อฟังปลายสายตอบกลับมา แต่แล้วปลายสายก็วางไป ผมจึงรีบโทรกลับไปทันทีเลยครับ แล้วเอาโทรศัพท์แนบหูเอาไว้ แต่ไม่นาน ผมก็เริ่มได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงโทรศัพท์ กำลังดังอยู่ที่ไหนสักแห่งในห้องของผม ทีแรก ผมเองก็ไม่แน่ใจ และคิดว่าตัวเองอาจจะหูแว่ว หรือไม่ก็คิดไปเอง จนเมื่อผมเดินไปตามเสียงนั้น ที่น่าจะดังมาจากทางห้องนอนของผม เมื่อผมเปิดประตูเข้าไปในห้อง ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังกังวานชัดขึ้น ผมพยายามหาต้นเสียงในห้องนั้นอย่างช้าๆ จนได้พบว่ามันหล่นอยู่ใต้เตียงของผมนั่นเอง ผมเอื้อมมือเข้าไปหยิบขึ้นมาดู ก็พบว่าเป็นโทรศัพท์ของนก ในสภาพที่หน้าจอแตกร้าว ขนที่แขนของผมลุกซู่เลยครับ เนื้อตัวรู้สึกเย็นๆ และคิดว่าถ้าหากนกได้ตายไปแล้ว แล้วใครกันล่ะ ที่เป็นคนโทรหาผมอยู่ทุกวัน